สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงที่สามจะเป็นเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
สำหรับความท้าทายของชั้นปีที่หก เขาไม่ได้ให้ความสนใจมากเกินไป ซือหมาเซียนวางสายการสื่อสาร มองดูสหายสองคน หลี่ซือหมิงและหลี่ซือฉี และพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มว่าพวกเขาสัญญา ชายทั้งสองให้กำลังใจซึ่งกันและกันและกำหมัดแน่นโดยไม่รู้ตัว นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของเรา ซือหมาเซียนพยักหน้าและกล่าวว่าใช่ ในอดีตไม่กี่ปีที่ผ่านมา เราไม่เคยลืมความอับอายดั้งเดิมของเราเลย เรากำลังจะจบจากร้านด้านนอก ถ้าเราลบความอับอายนี้ออกไปไม่ได้ กลัวว่าเมื่อเราเข้าไปในร้านด้านใน เราจะไม่ค่อยสบายใจ ครั้งนี้เราจะเซอร์ไพรส์พวกเขาแน่นอน ใช่ ข้าไม่รู้ว่าตอนนี้พวกเขามาถึงระดับไหนแล้ว พวกเขาเงียบเกินไปในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา และไม่ได้ส่งเสียงอะไรมากนัก พวกเขาน่าจะเริ่มปฏิบัติภารกิจโต้เทียนแล้วเมื่อเร็วๆนี้ และข้าก็ไม่รู้ว่าพวกเขาทำสำเร็จได้ดีแค่ไหน หลี่ซือหมิงพูด ซือหมาเซียนพูดว่ายิ่งสิ่งนี้เกิดขึ้นมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งตัวเล็กลงเท่านั้น เราทุกคนรู้ถึงความแข็งแกร่งของถังโยเก๋อ แต่ข้าได้ยินมาว่าเธอไม่สามารถทะลุไปถึงวงแหวนที่เจ็ดได้ ข้าไม่รู้ว่าทำไม ถ้าเธอยังคงอยู่ที่วงแหวนที่หก เรามีโอกาสชนะเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าเธอจะทะลุถึงวงแหวนที่เจ็ด แต่โอกาสชนะของเราก็ยังอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอาละ เรามาวางแผนกลยุทธ์ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมากันดีกว่า เรายังต้องจัดการกับร้านเซียนหยูก่อน ข่าวน้อยยิ่งบอกยาก แม้ว่าเราจะอยู่ที่นี่ เรามีข้อได้เปรียบอย่างแน่นอนในด้านชุดเกราะต่อสู้และการฝึกฝน แต่นั่นไม่ใช่กรณีในตอนเริ่มต้น เรายังคงพ่ายแพ้ในท้ายที่สุด สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเราคือ ความมั่นคงและป้องกันไม่ให้พวกเขาสร้างปาฏิหาริย์ใดๆ ร้านเซียนหยูนอนดึกเขาวางแผนที่จะแจ้งให้ทุกคนทราบถึงสถานการณ์เฉพาะในวันพรุ่งนี้ และปล่อยให้ทุกคนได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ในวันนี้ เขาหยิบเครื่องมือสื่อสารวิญญาณขึ้นมา นอนบนเตียงแล้วกดหมายเลข ไม่นานก็มีเสียงผู้หญิงแผ่วเบาดังมาจากอีกฝั่ง เจ้ากลับมาแล้วงั้นเหรอ ใช่ อาจารย์นาน่า เราคงไม่ได้ออกไปไหนแล้ว โรงเรียนอยากให้เราแข่งขันกับชั้นปีที่หก ใช่แล้ว คนที่อยู่ปลายอีกสายหนึ่งก็คืออาจารย์นาน่าของเขานั่นเอง นาน่ายิ้มและพูดว่าเป็นเรื่องดีที่จะมีการต่อสู้มากกว่านี้ ให้ข้าไปหาเจ้าไหมข้าก็คิดถึงเจ้าเหมือนกัน หลานเซียนหยูพูดขึ้นว่าตกลงตกลง นี่คือสิ่งที่หลานเซียนหยูชอบจริงๆ เมื่อเขาส่งข้อความไป เขาไม่เคยเห็นนาน่าในระหว่างที่เขาปฏิบัติภารกิจสองภารกิจติดต่อกัน ไม่นานหลังจากนั้นประตูแสงสีเงินก็เปิดออกอย่างเงียบๆ ในห้องนั่งเล่นของหอพักของหลานเซียนโหยและร่างกายที่ผอมเพรียวก็ก้าวออกมา และมาหาหลานเซียนโหย เธอยังคงมีผมสีเงินยาว ห้อยหลวมๆ และเธอสวมชุดสีขาว ซึ่งทำให้เธอดูไม่มีตัวตนมากยิ่งขึ้น นาน่ายังสวยอยู่เลย แม้จะผ่านมาหลายปีเธอก็เหมือนนางฟ้าไร้ร่องรอยบนใบหน้าของเธอ อาจารย์นาน่า หลานเซียนหยูกระโดดขึ้นและกอดนาน่า นาน่ายิ้มเล็กน้อยและแตะหัวของเขา เขาเกือบจะเป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่เขาก็ยังดูเหมือนเด็ก นาน่าพูดขึ้นว่า เจ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ หลานเซียนหยูเงยหน้าขึ้นแล้วมองดูเธอ ต่อหน้าท่าน ข้ายังเป็นเด็กอยู่เสมอ นาน่ายิ้มแล้วพูดว่า ภารกิจผ่านไปด้วยดีหรือไม่ หลานเซียนหยูพยักหน้าแล้วพูดว่ามันราบรื่นมาก ทุกอย่างดีทั้งหมด นาน่ารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในรัศมีของเขาอย่างเงียบๆ และพยักหน้าเล็กน้อย หากเจ้ามีความก้าวหน้าไปบ้าง ก็พัฒนาการฝึกฝนของเจ้าอย่างต่อเนื่อง ตกลง หลานเซียนหยูพยักหน้า พลังวิญญาณของเขายังคงพัฒนาช้ามาก ช้ากว่าเพื่อนของเขามาก หากเขาไม่ได้ซื้อวัสดุจากสวรรค์และโลกจำนวนมากจากสถาบันการศึกษา และการฝึกฝนในทะเลสาบเทพสมุทร เขาสงสัยว่าการพัฒนาพลังวิญญาณของเขาคงจะซบเซามากกว่านี้ ผลของเห็ดหลินเจออายุหนึ่งแสนปีนั้นค่อนข้างดีจริงๆ สายเลือดของเขาไม่ได้แสดงสัญญาณของการดูดซับพลังวิญญาณเมื่อเร็วๆนี้ และมันก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ แต่หลานเซียนหยูดูเหมือนจะรู้สึกว่าผลกระทบของเห็ดหลินเจอเมื่อเร็วๆนี้ไม่ดีเท่ากับตอนที่เขารับมันครั้งแรก อาจเป็นไปได้ว่าเมื่อเขาทะลุไปถึงวงแหวนที่สี่เขาก็ดูดซับไปมากเช่นกัน นาน่าพูดว่า ข้ามีอะไรจะบอกเจ้า ถ้าเจ้ากำลังมองหาสมบัติระดับสูงของสวรรค์และโลกในตลาด เจ้าจะไม่เห็นอะไรที่เหมาะสมกับเจ้าเลย ดูเหมือนว่าเจ้าจะมองหาได้เพียงสมบัติสวรรค์และโลกที่โรงเรียนซือไหลเคอร์เท่านั้น ข้าได้สอบถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย และสมบัติระดับสูงอย่างแท้จริงส่วนใหญ่อยู่ภายใต้การควบคุมของโรงเรียนซือไหลเคอร์และสำนักถัง หากเจ้าต้องการพัฒนาเร็วขึ้น เจ้าต้องกินอาหารดีๆมากขึ้น และไม่ต้องกังวลว่าสายเลือดของเจ้าจะทนไม่ไหวหลานซินอยู่พยักหน้าและพูดว่า เมื่อเร็วๆนี้ข้าได้ฝึกฝนกับผลไม้นิรันดร์แล้ว การขัดเกลาความสามารถค่อนข้างดี หลังจากทะลุถึงวงแหวนที่สี่พลังวิญญาณก็เสถียรภาพอย่างสมบูรณ์ แต่ข้าคิดว่าผลกระทบของเห็ดหลินจือกำลังอ่อนลง เป็นเพราะขาดสารอาหารหรือไม่ นาน่าพยักหน้าแล้วพูดว่าเป็นไปได้ เจ้ายังต้องการวัสดุจากสวรรค์และโลกมากกว่านี้ ที่มีอายุหนึ่งแสนปีขึ้นไป สิ่งที่ดีที่สุดโดยเฉพาะครั้งต่อไป ที่เจ้าจะทะลุผ่านข้าได้คำนวณตามสถานการณ์ของเจ้า เมื่อเจ้าทะลุผ่านวงแหวนที่สี่ เจ้าจะต้องมีหญ้าสมุนไพรอายุหนึ่งแสนปีเป็นฐานก่อนจึงจะสามารถทำได้ เพื่อเจาะทะลุได้อย่างราบรื่น ทางที่ดีเจ้าควรเตรียมต้นไม้นี้ไว้ หลานเซียนโหยเกาหัวแล้วพูดว่ามันดูไม่ง่ายขนาดนั้น แม้ว่าสถาบันการศึกษาจะมีแต่ก็ควรมีราคาค่อนข้างแพง ข้าคิดว่าข้าคงไม่สามารถทะลุเข้าสู่วงแหวนที่ห้าได้ เมื่อสำเร็จการศึกษาจากร้านด้านนอก นาน่าบอกว่าไม่จำเป็น ไว้มาดูกันว่าเมื่อถึงเวลา ถ้าคิดไม่ออกอาจารย์จะหาทางให้เจ้าเอง ตกลงหลานเซียนอยู่กอดนาน่าแรงๆอีกครั้ง นาน่าพูดว่าซิวซิวอยู่ที่ไหน หลานเซียนอยู่พูดว่า ข้าไม่ได้บอกเธอว่าท่านจะมา ไม่อย่างนั้นเธอคงจะแย่งท่านไปอีกครั้ง ข้าจะบอกเธอในวันพรุ่งนี้ นาน่าหัวเราะและพูดว่า เจ้าไม่กลัวว่าเธอจะไม่มีความสุขงั้นเหรอ หลานเซียนอยู่กระพริบตาถ้าอย่างนั้น ก็บอกเธอตอนนี้เลย มุมปากของนาน่าเงยขึ้นดูเหมือนว่าเจ้ายังใส่ใจความรู้สึกของซิวชิวอยู่ใช่ไหม หลานเซียนอยู่กังวลเล็กน้อย เพราะข้าไม่สามารถยุ่งกับเธอได้ หลานเซียนอยู่พูดอย่างช่วยไม่ได้ ยี่สิบนาทีต่อมาไปซิวชิวก็มาที่หอพักของหลานเซียนอยู่ เมื่อเธอเห็นนาน่าเธอก็แสดงความรักเป็นปกติเช่นกัน อาจารย์นาน่า ข้ามีความก้าวหน้าอีกครั้ง ไปซิวชิวพูดอย่างตื่นเต้น อะไรนะ ขอข้าดูหน่อยว่าเจ้าสามารถใช้ทักษะวิญญาณของเจ้าได้ในภายหลังได้ไหม นาน่าพูดด้วยรอยยิ้ม ตกลง ห้องฝึกฝนของหลานเซียนโหยถูกไปซิวซิวยึดครองอย่างรวดเร็ว เขายืนอยู่ข้างนอกอย่างช่วยไม่ได้ มองไปซิวซิวที่แสดงทักษะวิญญาณอยู่ข้างใน อย่างทำอะไรไม่ถูก ถ้าข้ารู้ว่าเจ้ามา แล้วเจ้าจะทำแบบนี้กับข้า ข้าจะไม่เรียกเจ้ามาเลย หลานเซียนโหยทำได้เพียงมองนาน่าด้วยความอิจฉา ในขณะที่เธอชี้ไปที่ไปซิวซิวในห้องฝึกฝนไปขอให้เขาไม่ได้ค้นพบความก้าวหน้าใดๆเมื่อเร็วๆนี้ เช้าวันรุ่งขึ้นหลานเซียนโหยเรียกทุกคนมารวมกัน แล้วเล่าให้พวกเขาฟังเกี่ยวกับการแข่งขันกับนักเรียนชั้นปีที่หก หลังจากที่ทุกคนพูดคุยเรื่องนี้แล้ว พวกเขาก็ตัดสินใจใช้วิธีการของหลานเซียนโหย ทุกคนจะพักผ่อนเป็นเวลาสามวันจากนั้นปิงเทียงเหลิงและติงซูฮานจะนำทีมไปปฏิบัติภารกิจต่อไป หลานเซียนโยนำทีมของเขาขันกับนักเรียนชั้นปีที่หกถ้าพวกเขาชนะจากนั้นจึงจะเข้าร่วมการแข่งขันในโรงเรียนสาขาต่อไป ในช่วงบ่ายติงซูฮานและคนอื่นๆไปเลือกภารกิจในขณะที่หลานเซียนยูไปที่สำนักถังเพื่อเพิ่มอุปกรณ์ให้กับเรือรบทั้งชั้นเรือนเคลื่อนไปในสองทิศทาง หลานเซียนยูมาที่สำนักงานใหญ่ของสำนักถังในช่วงบ่ายเมื่อเขาเห็นเตียงโบอีกครั้งเขารู้สึกว่าการแสดงออกของผู้นำนั้นวิเศษมาก ผู้นำทำไมท่านถึงมองข้าเหมือนผีล่ะมันทำให้ข้ารู้สึกไม่สบายใจหลานเซียนยูทักทายเตียงโบด้วยรอยยิ้ม เตียงโบถอยหลังไปสองสามก้าวและพูดอย่างจริงจังว่าบอกข้ามาว่าเจ้าทำอะไรทำไมบนเรือรบอวกาศถึงมีอาวุธและอุปกรณ์มากมายนี่มันมากเกินไปกระสุนก็เช่นกันในช่องไม่ได้โหลดด้วยซ้ำและห้องควบคุมก็ว่างเปล่าเจ้าปล้นคลังแสงอาวุธของใครมานอกจากนี้ข้ายังได้ตรวจสอบอาวุธของเราต่างๆว่ามีการถูกใช้ หลานเซียนโหยกล่าวอย่างใจเย็นว่าแน่นอนข้าเป็นคนใช้มัน สำนักถังให้อาวุธที่ดีมาเราก็ต้องใช้มันไม่ใช่เหรือ เตียงโบกล่าวอย่างเคร่งขรึมว่าข้าแค่อยากรู้ว่าเจ้าทำอะไร นี่คือสิ่งที่สำนักถังจำเป็นต้องรู้หลานเซียนโหยพูดว่าเราจะพูดคุยกันที่ประตูนี้เหรอสิบห้านาทีต่อมาอะไรนะเตียงโบยืนขึ้นและมองดูหลานเซียนโหยด้วยดวงตาเบิกกว้าง พวกเจ้าปล้นกลุ่มโจรสลัดและขายเรือรบของกลุ่มโจรสลัดไปหลานเซียนโหยกระพริบตาแล้วพูดว่าใช่ เตียงโบตบหน้าตัวเองนั่งเอนหลังพึมพำแล้วพูดว่าข้ารู้แล้วข้ารู้ว่ามันไม่ดีถ้าเจ้าขึ้นเรือรบอวกาศ เจ้าไม่ควรสวมอาวุธเจ้าช่างกล้าจริงๆหลานเซียนหยูกระแอมและพูดว่าเราจะทำอย่างไรถ้าไม่มีอาวุธและเราจะกลายเป็นเชลยของโจรสลัดระหว่างดวงดาวงั้นเหรอและจากนั้นเราก็จะกลายเป็นทาสนอกจากนี้ท่านไม่เคยได้ยินเรื่องนี้ใช่ไหมกล่าวอีกในหนึ่งมีผู้ที่มีทักษะกล้าได้กล้าเสียเป็นเพราะเรือรบของสำนักถังของเราแข็งแกร่งพอที่จะได้รับชัยชนะเช่นนั้นดูสิ ข้าได้นำของที่ยึดมาทั้งหมดกลับมางั้นเหรอเมื่อเราเดินทางไปในครั้งนั้นท่านเน้นย้ำว่ากระสุนที่ติดตั้งบนเรือรบอวกาศของเรานั้นมีค่ามาก และทรัพยากรก็มีราคามากด้วยเหตุนี้เราจึงต้องต่อสู้เพื่อสนับสนุนสงครามไม่เช่นนั้นเราจะไม่สามารถสนับสนุนเรือรบของเราได้ท่านไม่คิดอย่างนั้นเหรอ เมื่อมองไปที่หลานเซียนโยที่รู้สึกเสียใจมากขึ้นเรื่อยๆ เซียงโบก็อดไม่ได้ที่จะเบิกตากว้างขึ้น และเขาก็จำช่วงเวลานั้นได้ทันที เมื่อตอนที่เขาพาหลานเซียนโยและคนอื่นๆไปที่ดาวแห่งคนบาป หยุดเถอะ หยุดเถอะ แต่ทว่าข้าได้รายงานเรื่องนี้ไปแล้ว เพียงฟังการเตรียมการข้างต้น หากสำนักถังตัดสินใจยึดเรือรบกลับคืนมา ก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับข้า ข้าไม่สามารถควบคุมอะไรได้ เซียงโบไม่อยากจะคุยกับหลานเซียนโยอีกต่อไป เขากลัวจริงๆว่าจะตบเด็กคนนี้ไม่ได้จริงๆ เจ้าตัวเล็กพวกนี้กล้าหาญมาก พวกเขาโจมตีกลุ่มโจรสลัดแล้วก็ชนะจริงๆ มันเหลือเชื่อมาก ครึ่งชั่วโมงต่อมาหลานเซียนโยได้พบกับถังเหมารองหัวหน้าหอพรหมยุทธ์อีกครั้ง เมื่อถังเหมาเห็นหลานเซียนโย สีหน้าของเขาดูแปลกเล็กน้อย แม้ว่าเขาจะรู้มานานแล้วว่าเจ้าตัวเล็กเหล่านี้กล้าได้กล้าเสียแต่เขาก็ยังอดรู้สึกแปลกใจไม่ได้ พวกเขากล้าทำตั้งแต่แรกเพื่อที่จะทำภารกิจให้สำเร็จ พวกเขาทำสิ่งที่แปลกใหม่และบอกว่ามันสมเหตุสมผลในภายหลัง แต่พวกเขาไม่คาดคิดว่านี่จะเป็นครั้งแรกที่พวกเขาขับเรือรบตามลำพัง และก็ปล้นกลุ่มโจรสลัดได้ พวกเจ้าทุกคน ถังเหมายกนิ้วให้หลานเซียนโหย ขอบคุณ ขอบคุณครับ หลานเซียนโหยกล่าวด้วยรอยยิ้ม เจ้าคิดว่าข้าชมเจ้าจริงๆใช่ไหม ถังเหมาอดไม่ได้ที่จะกรอกตา ท่านไม่ได้ชมข้างั้นเหรอ หลานเซียนโหยดูเชื่อฟัง เมื่อมองไปที่หลานเซียนโหยที่แซงทำเป็นคนโง่ ถังเหมาก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะ ไม่น่าแปลกใจเลยที่หวังเทียนหยูชอบเจ้ามาก เจ้าเป็นเพียงแบบจำลองของเขามาก่อน อาจารย์หวังทำอะไรมาก่อนในตอนนั้น หลานเซียนหยูถามอย่างสงสัย ถังเหมากระตุกมุมปากและพูดว่าเจ้าสามารถถามเขาได้ด้วยตัวเองในอนาคต เจ้าจะทำอย่างไรต่อไป เจ้าจะปล้นกลุ่มโจรสลัดต่อไปงั้นเหรอ หลานเซียนหยูรีบส่ายหัวและพูดว่าท่านรองถัง ครั้งนี้มันเป็นอุบัติเหตุจริงๆ เราโดนโจรสลัดโจมตีและต้องหนี โดยที่ไม่ได้เตรียมตัวในตอนนั้นด้วย แต่ใครจะรู้ว่าขีปนาวุธต่อต้านสสารของสำนักถังของเรานั้น มีพลังมาก จนทำลายพวกมันทันทีและพวกมันก็พ่ายแพ้ ท่านสามารถมั่นใจได้ว่าเราจะใช้ความระมัดระวังอย่างแน่นอน ในอนาคตและจะไม่ก่อการยั่วยุใดๆ เต็งโบอดไม่ได้ที่จะพูดว่า มันแปลกละที่จะเชื่อเจ้า ทำไมเจ้าจะไม่กล้าทำเช่นนั้น เจ้าเด็ก เจ้าช่างกล้าจริงๆ ถังเหมาได้ความสงบกลับคืนมาแล้วและพูดว่า ข้าอยากได้ยินขั้นตอนทุกขั้นตอน และห้ามมีการละเว้นใดๆ พูดกับข้าอีกครั้ง ตกลงครับ หลานเซียนยูอธิบายสถานการณ์ในวันนั้น อย่างรอบคอบและวิธีที่พวกเขาจัดการกับผลที่ตามมา หลังจากฟังเรื่องราวของเขาแล้วถังเหมาก็พยักหน้า เอาละแค่นั้นแหละ เตียงโบพาเขาไปที่นั่นเพื่อเติมอาวุธและกระสุน เรารวบรวมทุกอย่างที่เรานำกลับมามอบให้เขาในราคาปกติ เรามอบขีปนาวุธต่อต้านสสารให้เขาสี่ลูกตราบใดที่เขามีเงิน ยกเว้นอาวุธลับเราจะให้เขาเลือกที่เหลือ อะไรนะ เตียงโบมองไปที่ถังเหมา ตะลึงและคิดว่า ท่านไม่ตามใจเด็กพวกนี้งั้นเหรอ สิ่งนี้เหมาะสมหรือไม่ ถังเหมาพูดกับหลานเซียนหยูว่า ออกไปรอก่อน ข้ามีอะไรจะคุยกับเตียงโบ ตกลง หลานเซียนหยูมีความสุขมาก คำพูดของถังเหมาก็เทียบเท่ากับการสนับสนุนการกระทำของพวกเขา นี่ก็หมายความว่าสำนักถังสนับสนุนพวกเขาอย่างเป็นทางการ หากสถานการณ์เดียวกันนี้เกิดขึ้นอีกครั้ง สำนักถังจะสามารถอดทนได้ อะไรจะดีไปกว่านี้ เมื่อเห็นหลานเซียนหยูออกไปอย่างมีความสุขเตียงโบ ก็อดไม่ได้ที่จะพูดว่า ท่านรอง ท่านไม่สามารถสัญญากับพวกเขาได้ พวกเขาเพิ่งปล้นกลุ่มโจรสลัดเป็นครั้งแรก เมื่อพวกเขาออกไป ถ้าพวกเขาทำเช่นนี้ต่อไปในไม่ช้าเร็ว จะมีอันตราย นั่นคือนักเรียนจากชั้นเรียนทดลองของโรงเรียนซือไรเคอร์ ถังเหมากดฝ่ามือลงและเตียงโบก็หยุด ถังเหมากล่าวว่าก่อนอื่นพวกเขาชนะการต่อสู้ครั้งนี้ใช่ไหม และก็เท่ากับไม่สูญเสียอะไรเลย นี่คือความสามารถ พวกเขาขับเรือรบอวกาศตามลำพังเป็นครั้งแรกในภารกิจ และเอาชนะกลุ่มโจรสลัดระหว่างดวงดาว ที่มีเรือรบประจันบานกว่าสิบลำ เจ้าทำได้ไหม พวกเขาไม่เพียงมีความกล้าหาญ แต่ยังมีกลยุทธ์ นี่คือที่ที่พวกเขากล้าหาญและระมัดระวัง ถังเหมามองเต็งโบอย่างจริงจังแล้วพูดว่า สิ่งสำคัญกว่านั้นคือแม้จะเผชิญหน้ากับโจรสลัด พวกเขาก็ยังสามารถยึดติดกับความตั้งใจที่แท้จริงของพวกเขาได้ และไม่ฆ่านักโทษหรือขายพวกเขาให้เป็นทาส แน่นอนว่าพวกเขาปล้นโจรสลัดและปล้นสะดมพวกเขา พวกเขามีความคิดเรื่องทรัพยากรเท่านั้น แต่พวกเขาสามารถยึดมั่นในเจตนาที่แท้จริงและไม่ใช้วิธีการใดๆ และยังคงยึดหลักกำไรไว้ในใจ นี่คือเหตุผลที่ข้าสนับสนุนพวกเขา ด้วยความสามารถกลยุทธ์ผลกำไรและความสามารถพิเศษ เป็นเรื่องน่าทึ่งที่กลุ่มหนุ่มสาวกลุ่มนี้จะเติบโตขึ้นอย่างแท้จริง ข้าได้พูดคุยกับหวังเทียนอยู่แล้วในอนาคต นักเรียนในชั้นเรียนของเขาที่ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในลานด้านในของโรงเรียนซีไรเคอร์ จะต้องมาที่สำนักงานใหญ่ของสำนักถังของเรา นอกจากนี้ข้าต้องเตือนเจ้าว่า อย่ากโกรธเคืองกับเรื่องที่เกิดขึ้นในตอนแรก เจ้าควรจะค้นพบจุดแข็งของพวกเขา และเรียนรู้จากพวกเขาในบางแง่มุม ผิวของเต็งโบค่อยๆผ่อนคลายลงเมื่อเขาฟังคำพูดของถังเหมา เขาพยักหน้าอย่างช่วยไม่ได้และพูดว่า ข้าต้องบอกว่าบางครั้งข้าก็อิจฉาพวกเขาจริงๆ แต่ข้าต้องยอมรับด้วยว่าพวกเขาเก่งมาก โดยเฉพาะหลานเซียนหยูคนนี้ ทุกคนในชั้นเรียนของเขาเชื่อมั่นในตัวเขามาก ถ้าไม่ใช่เพื่อเอกภาพภายใน พวกเขาคงไม่สามารถทำอะไรได้มากมายขนาดนี้ ถังเหมายิ้มและพูดว่านี่คือเหตุผลที่ข้าให้ความสำคัญกับเขา จุดแข็งส่วนตัวของบุคคลคือพรสวรรค์ของเขาเอง สำนักถังและโรงเรียนซือไหลเคอร์ของเราไม่เคยขาดพรสวรรค์ดังกล่าว แต่เมื่อเรามีความสามารถ มันเป็นเรื่องยากที่จะมีทักษะความเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งมาก แต่ยังเป็นชายหนุ่มที่หล่อเหลา ซึ่งเป็นพรสวรรค์ที่สำนักถังและโรงเรียนซือไหลเคอร์ของเราขาด ตอนนี้ข้าหวังว่า เขาจะไม่เข้าเรียนในร้านด้านใน เพราะถ้าอย่างนั้นข้าก็อดที่จะได้เขา แม้ว่าข้าจะคิดว่าหวังเทียนโหยคงจะไม่ให้โอกาสเราอย่างแน่นอน เมื่อหลานเซียนโหยเห็นเตียงโบอีกครั้ง ทัศนคติของเตียงโบก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ขั้นตอนต่อไปคือการคำนวณและเลือกอุปกรณ์ พวกเขาเริ่มต้นจากโจรสลัด หลังจากคำนวณขั้นสุดท้าย อาวุธและกระสุนต่างๆที่ได้รับจากเรือรบประจันบาน มีมูลค่าพอสมควร ท้ายที่สุด สิ่งเหล่านั้นก็เป็นอาวุธและอุปกรณ์บนเรือรบประจันบานด้วย
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ